มาครับพี่น้อง วันนี้นะครับ พามาให้อาหารปลาสลิดครับพี่น้อง อยู่ในกระชังนี่แหละครับ 100 ตัว แล้วก็มีปลาบึกอยู่สองตัวนะครับ ก่อนที่จะไปให้อาหารปลาเพาะ ให้ปลาสลิดก่อนครับผม มื้อนี้แดดแฮงครับพี่น้อง น้ำอาจจะร้อน เบิ่งปลาก็เลยบ่สดบ่ใสปานใด แต่ก็กินอาหารเยอะอยู่ครับ ขึ้นกินเต็มเลยปลาสลิดวันนี้ อ๋อ ขึ้นมาหลายขนาดครับวันนี้พี่น้องเอ้ย เต็มแผ่นเลย เต็มพื้นกระชังเลยครับ ปลาสลิดผม โตมันใหญ่ขึ้นเนาะ ก็เบิ่งคือหลาย เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง สิได้เฮ็ดปลาสลิดแดดเดียวบ่นี่ ไปเก่งคือกันนะครับเพิ่นนี่ ปล่อยออกทางนอกบ่ได้ครับ ถ้าน้ำท่วมบ่อนี่ หนีขนาด แดดลมลมตกพี่น้องเอ้ย เย็นสบาย บ้านไร่ชายทุ่งของเรา เกษตรผสมผสาน ผลหมากรากไม้ก็ปลูกจนหมดทุกอันคู่แนว เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูครับ บ่ได้เลี้ยงแต่ไก่ ซังมันขี้ใส่เฮือน หมาก็บ่ได้เลี้ยงครับ ขี้มันบ่เป็นประโยชน์ ผมจะเลี้ยงไอ้ที่เป็นประโยชน์กับเรา อย่างหมูเนี่ยเป็นได้ครับ ขี้เป็นปุ๋ย งัวย้านบ่มีเวลาให้มัน งัว จริงอยากเลี้ยงงัวนะครับ อยากได้ขี้งัวเฮ็ดปุ๋ยเนาะ บ่มีเวลาให้มัน ก็เลยบ่เลี้ยงละ เอาไอ้ที่บ่ได้กินมันก็บ่ฮ้องนะครับ พวกปลานี่ เราต้องบริหารจัดการเวลาให้มันกับที่เฮามีนะครับ เหมาะสมกัน จั่งไปนำกันได้ ธรรมชาติของปลาสลิดก็สิกินแบบนั้นแหละครับไอ้น้อง กินซ่าๆไปซั่นนะครับ ยุยๆๆ ปลาก็น้อย ต่างกันกับปลานิลครับ พี่ครับ เบิ่งปลานิลกิน จักมันฟ้าวไปไสครับ อ้าปากงับเอางับเอางับเอาพี่น้องเอ้ย สมกับมันโตสิใหญ่ไปทางหน้า จริงๆ ผมก็มีปลาสลิดใหญ่อยู่ในบ่ออยู่นะครับ ประมาณห้าหกตัว มันเอาไปปิ้งสามตัวครับ น้ำมันเยอะกะหามันบ่เห็นช่วงนี้ หรือมันหนีไปแล้วก็บ่จัก เคยเลี้ยงใส่ไฮ่นาครับ มันหนีไปเมิดครับ หนีไปหลายก็ดีกัน ไปอยู่แหล่งน้ำอื่นก็แพร่พันธุ์ไป แต่มันเป็นปลาสลิดหมันนี่นะครับ <laughs> มันบ่สามารถแพร่พันธุ์ได้ เอาละครับ นี่แหละครับ ปลาสลิดก็กินแบบนี้นะครับ เฉยๆ เอื่อยๆ ตามธรรมชาติ ไป สิมืดก่อนครับ ปลาเพาะ ปลาเพาะ สิขึ้นมากินให้บ่ล่ะปลาเพาะ เพิ่นอยากอายเด้เพิ่นนี่ หว่านถิ่มไว้แล้วกินอยู่ ต้องรอดักดู ได้ลุ้นเอาเด้อครับเนาะ มันสิกินบ่ ต้องรอตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมากินก่อน เหมือนน้ำเสติงแล้ว หลายเทื่อจนรอบ่ไหวครับ มันบ่ขึ้นกินพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้โชคดีครับพี่น้อง มื้อนี้โชคดีครับ กินแล้ว กินเร็วลงเร็วด้วยครับเพิ่น มีปลาเพาะอยู่ 100 กว่าโตนะครับเด้อพี่น้องอยู่นี่ มืดๆ มันจะขึ้นกินครับปลาเพาะ นี่ครับ มื้อนี้โชคดีครับ เราได้เห็นปลาเพาะขึ้นกินอาหารครับ เอาละครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแน่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม